ชุดที่ เจ็ด หมวดที่ สอง การส่งเสริมสุขภาพและการดูแลพระสงฆ์ที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ แผนการสอนที่ สี่ การรู้จักและเข้าใจร่างกาย ตอนที่ สาม วัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้พระกิลานุปถากหรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดหรืออสว มีความรู้ความเข้าใจกลไกร่างกาย แบบตะวันออกเรื่องธรรมชาติบำบัดที่จะส่งผลต่อการส่งเสริมสุขภาพและการดูแลสุขภาพอย่างสมดุล สี่จุดสอง ธรรมชาติบำบัดเคยสังเกตหรือสงสัยไหมว่ายิ่งวิทยาการทางการแพทย์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล้ำหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ ความรุนแรงของโรคภัยไข้เจ็บยิ่งล้ำหน้ามากขึ้นเท่านั้น ทำให้ต้องคิดค้นยาและวิธีรักษาไล่ตามโรคต่างๆให้ทัน แต่ไม่วาย โรคภัยชนิดใหม่ๆก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น และไม่มีท่าทีว่าจะหมดไป ผลจากวิทยาการทางการแพทย์แผนปัจจุบันที่มิอาจเยียวยาร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยไปพร้อมกันได้ หรือในบางกรณีก็มิอาจเยียวยาร่างกายให้หายจากโรคที่เป็นอยู่ได้ ทำให้ผู้คนหันหน้าเข้าหาการแพทย์ทางเลือก ซึ่งธรรมชาติบำบัดเป็นอีกหนทางหนึ่งในการรักษาและบำบัดเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยไปพร้อมกัน หายนะจากชีวิตสมัยใหม่ และยาแผนปัจจุบัน ก่อนจะไปทำความรู้จักกับธรรมชาติบำบัดสิ่งที่ควรตระหนักรู้คือหายนะหรืออันตรายจากการใช้ชีวิตในแบบสมัยใหม่และยาแผนปัจจุบัน ดอกเตอร์เจคอบ วาทักกันเสรี นักธรรมชาติบำบัดแห่งรัฐเคราราทางภาคใต้ของอินเดียอธิบายว่าหัวใจของคนเราเต้นวันละมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ครั้ง และต้องสูบฉีดโลหิตปริมาณครึ่งถ้วยในทุกๆการเต้นของหัวใจเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งในทุกหนึ่งนาทีหัวใจเต้น เจ็ดสิบสอง ครั้ง แต่ละชั่วโมงจะเต้น สี่พันสามร้อยยี่สิบ กว่าครั้ง โดยไม่ได้พักเลย ขณะที่กระเพาะ ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่จะมีความสุขมากเมื่อได้พักผ่อน ทั้งนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าอวัยวะเหล่านี้ได้พักผ่อนในตอนที่เรานอนหลับ แต่ในความเป็นจริงไม่เช่นนั้น เพราะคนเราเข้านอนหลังการกินอาหารมื้อใหญ่ดังนั้นมันจึงถูกบังคับให้ทำงานต่อไปในตอนที่เราหลับ ซ้ำร้ายเมื่อตื่นเช้าก็ดื่มของแย่ๆเช่นกาแฟเข้าไปอีก และในเวลา แปดโมงเช้าก็จะมีงานใหญ่รอคอยอยู่ นั่นคือ ข้าวกองเท่าภูเขา อาหารจากตู้เก็บศพหรือตู้เย็น ซึ่งแสดงว่าอาหารเหล่านี้ได้ตายไปแล้ว ฉะนั้นหากต้องมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี จึงจำเป็นต้องกินอาหารที่มีพลังชีวิตอยู่ นั่นคืออาหารสด ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คือความกดดัน ซึ่งเป็นความดันอาหารสูง เพราะเรากินอาหารเข้าไปเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่เช้าจรดเย็นและค่ำ ดอกเตอร์เจคอบอธิบายต่อว่า การหายใจที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้เป็นการหายใจที่ไม่ถูกต้อง การหายใจของคนสมัยนี้คือหายใจแบบเร็วๆและสั้นๆ ทำให้มีชีวิตอยู่รอดไปวันๆหนึ่งเท่านั้น และทุกวันนี้ไม่มีใครให้ความสำคัญกับอากาศที่ใช้หายใจ โดยปัจจุบันคนเราหายใจเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพของปอด แต่ถ้าหายใจให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพปอดแล้ว จะได้สุขภาพที่ดีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทุกวันนี้เราต้องวิ่งตามวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ หรือบริษัทข้ามชาติ เพราะกลุ่มนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มทำงานให้บริษัทข้ามชาติ และตีพิมพ์ผลงานวิจัยออกมาว่า ผลงานที่วิจัยว่าเต้าหู้หรือชาเขียวมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ผู้คนก็แห่ไปกินเต้าหู้ไปดื่มชาเขียว การกินยาก็เช่นเดียวกัน อาทิ ยาพาราเซตามอล มีผลทำลายตับและไต จากการตรวจสอบประวัติคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังจำนวนมาก ซึ่งมาจากการรักษาที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดพบว่า คนไข้กินยาพาราเซตามอล ดังนั้นจึงเรียกร้องให้รัฐบาลอินเดียเลิกใช้ยาชนิดนี้ ซึ่งตอนนี้อินเดียออกกฎหมายว่าให้ติดคำเตือนข้างกล่องยาพาราเซตามอลว่ามีฤทธิ์ทำลายตับและไต และยาชนิดนี้ยังเป็นอันตรายต่อคนป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังอีกด้วย หนังสือที่ตีพิมพ์โดยสมาคมแพทย์ของอังกฤษบอกว่าการใช้ยาพาราเซตามอล สิบถึงสิบห้า กรัม ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจทำให้เกิดอาการตับหดเกร็ง และไตหดตัวอย่างรุนแรง หากกินภายใน สามถึงสี่ วันจะทำให้เสียชีวิต การตายจากยาชนิดนี้มีไม่มาก แต่ไม่ใช่ว่าไม่มี ดอกเตอร์เจคอบบอกด้วยว่าโรคฉี่หนู โรคไข้เลือดออก โรคไข้หวัดนก ทำให้เห็นว่าวิธีคิดของการแพทย์สมัยใหม่ อยู่ขั้วตรงข้ามกับศาสนธรรม และมนุษยธรรม เพราะเมื่อเกิดปัญหาก็ต้องฆ่าหนูฆ่ายุงฆ่านกต่อไป และจะต้องฆ่าสุนัขฆ่าแมว ซึ่งเป็นแนวคิดของการเผยแพร่ความเกลียดชังไม่ใช่ความรัก ยาสมัยใหม่ทุกชนิดคือยาพิษ ถ้าต้องการฆ่าตัวตาย การใช้ยาสมัยใหม่จึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการฆ่าตัวตาย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเป็นไข้หวัด และไปหาหมอจะได้รับยาแก้อาการหวัด ซึ่งในขณะนั้นอาการจะทุเลาและหายไป แต่เชื่อว่าอีก สิบถึงสิบห้า ปีต่อมาจะเป็นโรคไมเกรน และตามมาด้วยโรคเบาหวาน และพบว่ามียาสมัยใหม่กว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ชนิด ที่ทำให้เป็นโรคเบาหวานได้ และเมื่อกินยาโรคเบาหวานก็จะก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตตามมาด้วย และถ้าหากกินยาโรคความดันโลหิตติดต่อกัน สามถึงสี่ ปี จะทำให้มีอาการโรคหัวใจ เมื่อกินยาโรคหัวใจ สามถึงหก ปี จะก่อให้เกิดโรคไต และจะมีอาการชาตามมือและเท้า มีแผลเปื่อยผุพองจากเบาหวาน ถ้าลามไปบริเวณใดก็ต้องตัดส่วนนั้นทิ้งไปเรื่อยๆ ทำให้เห็นว่ายิ่งรักษายิ่งได้รับความเจ็บปวดมากขึ้น สรุปได้ว่าสุขภาพของคนเราจะเสื่อมโทรมจากอาหารขยะเช่น อาหารจานด่วน ขนมหวาน น้ำอัดลม เบเกอรี่ ชา กาแฟ อาหารที่ปนเปื้อนสารเคมี ยาฆ่าแมลงเช่น สารให้ความหวาน ผงชูรส สารกันบูด เครื่องอุปโภค เช่น ภาชนะใส่อาหาร อาทิ พลาสติก แม้จะเป็นพลาสติกใสก็ตาม เครื่องสำอาง สบู่ โลชั่น วัฒนธรรมการใช้ชีวิตแบบสมัยใหม่ เช่น การใช้ตู้เย็น หรือห้องดับจิตที่บ้าน ไมโครเวฟ วิถีที่เร่งรีบ นอนดึก จิตที่เป็นลบ เช่น ความเครียด บริโภคนิยม แข่งแย่งแข่งขัน ความโกรธ ความซึมเศร้า และยาแผนปัจจุบัน และวัคซีน หากต้องการรักษาความเจ็บป่วยให้หาย มีสุขภาพที่ดี และตายอย่างสงบสุข ควรปรับเปลี่ยนทัศนคติต่อสุขภาพเสียใหม่ และตระหนักว่าไม่มีหมอหรือยาตัวใดให้สุขภาพที่ดีกับเราได้ สุขภาพที่ดีและความสุขที่แท้จริงคือการมองกลับไปหาร่างกายของตนเอง เพราะนั่นคือพลังแห่งการบำบัดและการเยียวยาอันล้ำค่า ดอกเตอร์เจคอบแจกแจง ทำความรู้จักร่างกายของตนเอง ดอกเตอร์เจคอบอธิบายว่าผู้คนสมัยนี้รู้จักทุกสิ่งรอบตัวทั้งดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แต่รู้จักร่างกายของตนเองน้อยมาก ร่างกายรู้ว่าจะขออาหาร น้ำ พักผ่อน การย่อยอาหารขับของเสีย และสารพิษออกมาได้อย่างไร จะเจริญเติบโตและเยียวยาปัญหาในร่างกายได้อย่างไร ร่างกายไม่ได้โง่เขลาเหมือนลา มีกลไกที่แสนชาญฉลาด เป็นกลไกทางจิตวิญญาณ กลไกทางจิตใจ และกลไกทางร่างกาย หน้าที่ของเราก็คือต้องยอมให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตนเอง ร่างกายรู้จักวิธีขับสารพิษออกมาโดยมีช่องทางหลัก ห้า ช่องทางคือ หนึ่ง การหายใจ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนออกอย่างช้าๆ ซึ่งเป็นการขับพิษ ทำความสะอาดร่างกาย ส่งผลให้ปอดมีพลังอีกด้วย สอง การขับพิษทางเหงื่อ สาม ทางปัสสาวะ คือไตจะกรองของเสียออกจากกระแสโลหิต และขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะ สี่ อุจจาระ มาจากกากอาหารที่กินเข้าไป และ ห้า ประจำเดือน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของผู้หญิง ดอกเตอร์เจคอบบอกว่า ถ้าหากช่องทางการขับพิษเหล่านี้มีปัญหา อุดตันหรือทำงานได้ไม่เต็มที่ เช่นการหายใจผิดปกติ จะทำให้แก๊สพิษถูกสะสมในร่างกาย ทำให้ร่างกายรู้สึกไม่สดชื่น ออกซิเจนจะเป็นตัวบ่งบอกในเรื่องสุขภาพที่ดีได้ การขับเหงื่อหลายๆคนไม่ชอบเมื่อมีเหงื่อจะนำแป้งมาอุดตันรูขุมขน แต่แท้จริงแล้วรูขุมขนเป็นที่ระบายสารพิษ ถ้าไม่ระบายออกมาจะเป็นอันตรายต่อไต สารพิษที่อันตรายที่สุดจะออกมากับเหงื่อ ทางอุจจาระ หากมีอาการท้องผูก จะทำให้ปวดหัวหรือเป็นสิว กระเพาะอาหารและร่างกายของเราจะมีขีดจำกัด ดังนั้นควรให้ความเคารพต่อขีดจำกัดนั้น ในปัจจุบันอากาศ น้ำ อาหาร ล้วนมีพิษปนเปื้อนมาก ร่างกายต้องขับสารพิษด้วยวิธีพิเศษมากขึ้นนั่นคือ การเป็นหวัด เมื่อเกิดการเป็นหวัดจะมีน้ำมูกไหล หรือมีเสมหะ ไอ และจามร่วมด้วย แต่ถ้าเรากินยาไป ยาจะไปหยุดน้ำมูก กักเก็บไว้ในปอด ในโพรงไซนัส ดังนั้นอาการหวัดจึงไม่ต่างอะไรกับการขับอุจจาระ ถ้าน้ำมูกหรือเสมหะค้างอยู่ในร่างกายทำให้เกิดหอบหืด การใช้ยายับยั้งจะทำให้เป็นไมเกรน การอาเจียน ท้องร่วงเป็นไข้ อาการอื่นๆ สิว ตกขาว ฝี ผื่นคัน เป็นต้น เหล่านี้ล้วนเป็นช่องทางขับสารพิษพิเศษเช่นเดียวกัน ไม่ควรใช้อะไรไปหยุดยั้งการขับพิษแบบพิเศษของร่างกาย เช่น อาการไข้จะมีความร้อนสูง ซึ่งเป็นการเผาผลาญพิษในร่างกาย ดอกเตอร์เจคอบกล่าวถึงระบบขับพิษที่แสนอัจฉริยะของร่างกาย ไขปริศนาศาสตร์แห่งธรรมชาติบำบัด และวิธีใดจะเป็นวิธีที่สามารถรักษากาย ใจ และชีวิตที่ห่างไกลโรคได้ดีที่สุด ดอกเตอร์เจคอบเล่าว่าธรรมชาติบำบัดคือการรักษากาย ใจ และจิตวิญญาณ โดยอาศัยกระบวนการธรรมชาติในการรักษาเยียวยา ดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ เช่นอาหาร แสงแดด อากาศ น้ำ โคลน เป็นต้น เพราะถ้าร่างกายและจิตใจสมดุลกัน ก็จะมีพลังกำจัดโรคได้ทุกชนิด เป้าหมายที่แท้จริงของธรรมชาติบำบัด คือการกลับมาใช้ชีวิตให้สอดผสานกับธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและเป็นสุข เพราะร่างกายมนุษย์คือธรรมชาติ การรักษาด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดมี สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง ชำระล้าง สอง เยียวยา และ สาม ฟื้นฟู อย่างไรก็ตามการรักษาตามแนวธรรมชาติบำบัด ต้องให้กายและใจดูแลตัวเองด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งการปรับเปลี่ยนวิธีการกิน การอดอาหาร การอาบแดด การล้างพิษเป็นต้น เพื่อปรับธาตุให้สมดุล ทั้งนี้การดูแลตนเองตามแนวธรรมชาติบำบัด เริ่มด้วยการเล่นโยคะ ถ้าพูดถึงการออกกำลังโยคะ จะทำให้มีสุขภาพที่ดีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การว่ายน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การวิ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการเดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และไทเก๊กก็ดีเช่นกัน เพราะไม่ทำให้ข้อต่อเสีย ส่วนการออกกำลังกายชนิดอื่นๆเป็นอันตราย คนที่มีสุขภาพดีไม่ควรออกกำลังหนักจนเกินไป เพราะจะทำให้ข้อต่อเสื่อม ถ้าหากเป็นผู้ป่วยไม่ควรออกกำลังกายเพราะร่างกายต้องการพักผ่อน ต่อมาคือการชำระล้างคอและล้างจมูกด้วยน้ำมะนาวผสมเกลือป่นและน้ำอุ่น ล้างคอด้วยการกลั้วคอประมาณ สิบ คำกลั้ว ซึ่งน้ำล้างคอจะเข้มข้นกว่าน้ำล้างจมูก และล้างตาด้วยการกระพริบตาในน้ำสะอาด ยี่สิบ ครั้ง ควรทำความสะอาดร่างกายด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีผสม อาบแดดก็เป็นแนวทางธรรมชาติบำบัดเช่นกัน เวลาที่เหมาะสมในการอาบแดดคือ ตอนเช้าก่อน เก้านาฬิกา และช่วงเย็นควรปฏิบัติหลัง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ควรสวมใส่ชุดผ้าฝ้ายสีขาวหรือสีอ่อน อาจยืนหรือนั่งก็ได้ หันหน้าและหันหลัง ให้รับแดดข้างละ สิบห้า นาทีโดยหลับตา ส่วนเรื่องอาหารควรกินผลไม้สดและผักสด เพราะอาหารเหล่านี้จะมีอันตรายน้อยที่สุด และควรกินตามฤดูกาล หลักในการกินคือ ไม่ควรกินผลไม้รสชาติต่างกัน ควรกินผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกัน หรือหวานเหมือนกัน เพราะร่างกายจะใช้น้ำย่อยคนละชนิดกัน หากกินรสชาติต่างกัน แต่ถ้าเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันจะดีที่สุด ไม่ควรกินผลไม้กับผักด้วยกัน ห้ามกินแป้งกับผลไม้ และแป้งกับโปรตีนด้วยกัน ประมาณหกโมงเช้าให้ดื่มน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำผลไม้ น้ำผักคั้น หรืออาจใช้น้ำผึ้งสองช้อนผสมน้ำเปล่าสองแก้ว หรือผสมน้ำมะนาวร่วมด้วย แทนการดื่มกาแฟหรือชา เพราะการดื่มน้ำเหล่านี้จะช่วยบำบัดและเยียวยาระบบประสาท ทำให้ตาเย็นลง ก่อนจะกินอะไรเข้าไป ควรตั้งคำถามกับตัวเอง สี่ข้อ ตามลักษณะ สี่ประการของอาหาร คืออาหารนั้นมีคุณสมบัติ ชำระล้าง เยียวยา ฟื้นฟูพลังงาน หรือก่อให้เกิดมลพิษ คุณสมบัติของน้ำมะพร้าวคือ ชำระล้าง ฟื้นฟูพลัง และเยียวยาปัญหาสุขภาพ แต่กาแฟและชาก่อให้เกิดมลพิษ และทำให้มีพลังงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนน้ำตาลขัดขาวต้องการแคลเซียมมาย่อยตัวมันเอง ดังนั้นมันจะดูดแคลเซียมจากร่างกายของเราไปย่อย พบว่าเมื่อคนเราอายุย่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี จะมีปัญหาในเรื่องฟัน ทั้งนี้เพราะกินน้ำตาลขัดขาวเข้าไปมาก ส่วนนมถือว่าดีมากสำหรับเด็ก ไม่ใช่ผู้ใหญ่ ควรดื่มเฉพาะนมแม่ และดื่มจนถึงอายุสองขวบเท่านั้น ดอกเตอร์เจคอบบอกด้วยว่าในมื้อเช้าและมื้อเย็นควรกินผลไม้ ส่วนมื้อกลางวันกินข้าวกล้อง ผักสด และอาหารมังสวิรัติ ซึ่งเท่านี้ก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แต่สามารถปรับเปลี่ยนมากินข้าวมื้อเย็น และกินผลไม้มื้อกลางวัน หรือกินข้าวมื้อเช้าก็ได้ สำหรับผู้ป่วยอาการหนักบางคน อาจจะต้องให้งดข้าว กินแต่ผลไม้ทั้งสามมื้อ กล่าวคือผลไม้จะช่วยฟื้นฟู พลังและชำระล้าง อาหารปรุงสุกอันดับแรกจะให้พลัง และอันดับสองจะทำให้เกิดสารพิษและของเสีย แต่ถ้ากินปลา ไข่ หรือเนื้อสัตว์สิ่งเหล่านี้ จะให้สารพิษมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่มีคุณสมบัติในการเยียวยา และใช้พลังของร่างกายล้างสารพิษมากขึ้น ที่สำคัญคือควรกินอาหารเพียงสามมื้อเท่านั้น แม้แต่การกินลูกอมเพียงเม็ดเดียว ระหว่างมื้อก็ไม่ควรทำ ซึ่งระหว่างมื้อสามารถดื่มน้ำผลไม้ได้สองครั้ง ซึ่งการกินทั้งห้าครั้ง ร่างกายจะสามารถรับไว้ได้ และร่างกายสามารถทำงานติดต่อกันได้ตลอดเวลาโดยไม่มีปัญหา ถ้ากินอาหารเหล่านี้ ส่วนอาหารในตู้เย็น และอาหารปรุงสุกนานเกินสามชั่วโมงไม่ควรกิน เพราะถือว่ามีสารพิษ การเยียวยาที่สมบูรณ์ตามแนวทางธรรมชาติบำบัด นอกจากจะปรับเปลี่ยนการกินแล้ว ควรปรับเปลี่ยนการนอน เข้านอนไม่เกินสี่ทุ่ม เพราะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตขณะที่เราหลับ ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ควรเข้านอนหลังอาหารเย็นอย่างน้อยสามชั่วโมง หากหลับสนิทการนอนเพียงแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ถือว่าเพียงพอควรตื่นนอนก่อนหกโมงเช้านอกจากนั้นการใช้วิธีล้างพิษร่วมด้วย การดูแลตนเองเบื้องต้น เช่น เมื่อมีอาการปวดศีรษะนอนไม่หลับหรือวิงเวียนศีรษะ ในหนึ่งวันควรใช้น้ำราดศีรษะ ห้า ครั้งต่อวัน โดยราดติดต่อกัน ห้า นาที และใน ห้า ครั้งควรราดก่อนเข้านอน หนึ่ง ครั้ง ส่วนการพอกโคลนและการใช้ผ้าเปียกจะช่วยให้หายจากความเจ็บปวด เช่น เมื่อปวดไหล่พันด้วยผ้าเปียก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาการเจ็บปวดก็จะหาย ดอกเตอร์เจคอบสรุปทิ้งท้ายไว้ว่า ธรรมชาติบำบัดสามารถรักษาได้ทุกโรค แต่ไม่ใช่ทุกคน กระบวนการเยียวยาเกือบทั้งหมดขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจและสังคมมากกว่าสภาพร่างกายของคนไข้ การปฏิบัติตนตามแนวทางธรรมชาติบำบัดต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต้องควบคุมตัวเองจากการเย้ายวนของอาหารที่ไร้ประโยชน์ธรรมชาติบำบัดต้องมีวินัย ทั้งกาย ใจ และทนต่อแรงกดดันทางสังคม รู้จักดรเจคอบ ดรเจคอบ วัฒกันเสรี นักธรรมชาติบำบัด ผู้ทดลองปฏิบัติด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดกับตนเอง และเยียวยาผู้ป่วยเรื้อรังจำนวนมากจนหายกว่า ยี่สิบ ปี เปิดศูนย์ธรรมชาติบำบัดหลายแห่งในรัฐเคราลาทางภาคใต้ของอินเดีย คำขวัญของศูนย์คือ เข้ามาคุณเป็นคนไข้ กลับออกไปเป็นคุณหมอ และเขายังเป็นนักเคลื่อนไหว เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมตามแนวทางมหาตมะคานธี